เอเชียตะวันออก เจแปน แดน ปลา ดิบ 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 ดิบ
About Japan ถ้าพูดถึงปลาดิบจะนึกถึงประเทศไหนนอกจากญี่ปุ่นได้อีก คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่า การกินอาหารที่ปรุงแต่งน้อยที่สุด จะทำให้ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน แถมยังได้ลิ้มรสชาติที่แท้จริงของอาหารจานนั้น จะทำให้สัมผัสให้ลึกถึงแก่นแท้ของธรรมชาติ ปลาดิบจึงเป็นอาหารที่ผูกพันกับชาวญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน แต่ทำไมญี่ปุ่นจึงขึ้นชื่อเรื่องปลาดิบกันล่ะ
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นส่งผลให้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีความขึ้นชื่อเรื่องปลาดิบค่ะ ก็คือเกาะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไหลมาเจอกัน ส่งผลให้บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีปลาเยอะ และเนื่องจากการที่ญี่ปุ่นเป็นเกาะทำให้มีอิทธิพลจากทะเลเยอะค่ะ การประกอบอาชีพของประชาชนจึงเป็นการประมงต่างๆ เป็นสังคมชาวประมง ผลผลิตจากทะเลก็สามารถใช้เลี้ยงชีพได้ เป็นสินค้าส่งออกสำคัญด้วยค่ะ และประกอบกับการที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลยาว และเป็นชายฝั่งทะเลเว้าแหว่งทำให้มีเรือส่งสินค้าสามารถมาจอดได้เยอะค่ะ นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังมีลักษณะเป็นท่าเรือน้ำลึก ส่งผลให้สามารถส่งออกสินค้าทำการขนส่งสินค้าได้ง่ายและขนส่งสินค้าไปได้ทั่วโลกค่ะ
ตลาดปลามีความสำคัญอย่างไร นอกจากตลาดปลาจะเป็นแหล่งขายอาหารทะเลต่างๆ แล้ว ตลาดปลายังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศญี่ปุ่น อย่างเช่น ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเคยตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ยอดส่งออกของสินค้าประมง เช่น ปลาทูน่ากระป๋องและผลิตภัณฑ์ปลาต่างๆ อยู่ที่ สองจุดสาม หมื่นล้านเยน ผู้ซื้อรายใหญ่ก็คือฮ่องกงและก็จีน
ตลาดปลาชื่อดังในประเทศญี่ปุ่น หนึ่ง ซึจิกิ ฟิชมาร์เก็ต โตเกียว สอง โทโยสุ ฟิชมาร์เก็ต โอไดบะ โตเกียว สาม โอมิโชะ ฟิชมาร์เก็ต คานาซาวะ สี่ คาราโตะมาร์เก็ต ชิโมโนเซกิ จังหวัดยามากุจิ ห้า คุโรมอง อิชิบะมาร์เก็ต โอซาก้า หก มัตสึชิมะ ฟิชมาร์เก็ต จังหวัดมิยางิ และ เจ็ด นิชิกิมาร์เก็ต จังหวัดเกียวโต
ซูจิกิ ฟิชมาร์เก็ต ที่เมืองโตเกียว ตลาดปลาซูชิกิ อดีตจุดศูนย์กลางแหล่งค้าขายส่งออกอาหารทะเลของญี่ปุ่น ที่แม้ว่าบัดนี้จะมีการย้ายส่วนของตลาดปลาหลักไปแล้ว แต่ที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นสถานที่ที่คุณจะสามารถเที่ยวเล่นและช้อปปิ้งและชิมวัตถุดิบสดใหม่ได้เป็นอย่างดี ตลาดปลาแห่งนี้ยังเคยเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
ตลาดปลาโทโยสุ โทโยสุมาร์เก็ต เป็นตลาดค้าส่งออกอาหารที่ทางกรุงโตเกียวตั้งขึ้นเป็นตลาดสาธารณะ ตลาดแห่งนี้ย้ายมาจากตลาดปลาสึคิจิ เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด มีอาหารทะเลอย่างปลามากุโระหรือที่เราเรียกกันว่าปลาทูน่า ผัก ผลไม้ จำหน่ายทุกวันในปริมาณที่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น อาคารและพื้นที่ต่างๆของตลาดปลาโทโยสุถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด ดังนั้นจึงดูใหม่ สะอาด และทันสมัย มีการจัดคอร์สทัวร์ตลาดปลา ซึ่งลูกค้าทั่วไปก็สามารถดูการประมูลปลาและบรรยากาศการจับจ่ายของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าได้อย่างสบายๆ ผ่านห้องกระจกชั้นบน
ตลาดนิชิกิ ตลาดขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเกียวโต ตลาดนิชิกิเป็นตลาดเก่าแก่ของเกียวโต มีอายุหลายร้อยปี ตอนแรกเป็นตลาดขายส่งปลา ต่อมาจำหน่ายสินค้าแบบปลีก และมีสินค้ามากขึ้น ร้านค้าในตลาดมีมากกว่าหนึ่งร้อยร้าน ตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นครัวของเกียวโต เพราะมีอาหารสดและของกินอื่นๆขายเป็นจำนวนมาก มีร้านค้าเป็นอาคารสองชั้นอยู่ทางด้านซ้ายและขวาของทางเดิน
ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เอื้ออำนวย ทำให้ญี่ปุ่นมีผลิตภัณฑ์อาหารทะเลที่มีคุณภาพ มีจำนวนมาก และสามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นสินค้าส่งออกสำคัญ สร้างแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งค้าขายได้